สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ เบลนะครับ เอ่อ National จี บี จี บี Channel นะครับ วันนี้ก็มาเล่นตัว น้ำแข็งนะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าความสามารถเขามีอะไรบ้างตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่าโหดนะตัวนี้ ได้อยู่นะ ถ้าถ้าเกิดนะ หมายหมายถึงถ้าเกิด โอเค ไล่คีบก่อนนะ เอาเวลก่อน เก็บเวลครับ เก็บเวลเรื่อยๆ นาตยา นาตยาคือ มันจะมาไล่ผมเลยนาตยา บอกเลย skill โคตรแรงตัวนี้ skill ulti โคตรแรง ตายแล้วกู ตายแล้วกู เออคือเกือบตายครับ โอ้โห กลับบ้านเติมเลือดก่อน วันนี้มาตัวคนเดียวนะครับ น้องผมเล่นเกมอื่นครับวันนี้ เรียบร้อยครับ นาตยาทีมเรา สังหารโหด <coughs> ว้าวว้าว ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ add add เพื่อนมาได้นะครับ ตามตามชื่อในเกมเลยนะครับ เบอร์สาม โอ้ย ตายตายตาย ยากจังเลเวลเนี่ย อืม อืม อะไรปืน โอ้โห กระลอก ลิมิตฮะ บ้า สุดยอด ผมอยากเจอฮะปืนเนี่ย ผมอยากเจอ อยู่ไหนวะ มาแล้วฮะ อันติ อันติผมมาแล้ว ลุมหาพ่อง เอ้า ทำไมอ่ะ เขาลุมไม่ได้เหรอ ว้าวว้าวว้าวปืน ปืน ปืน ปืนคืออะไร เดี๋ยวอย่ามาใกล้ผมนะ ปืนคิดดีแล้วมาใกล้ผมมาคิดดีแล้วเหรอ แม่กิ้งหนีกิ้งหนี เออได้ได้การได้การ แต่ทีมผมโหดว่ะตอนนี้ เพื่อนโหด โอ้ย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  โอ้ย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  เก็บปืนไล่ฆ่า ตายตายตาย มันต้อนผมเนี่ย เฮ้ยอะไรผมรู้ว่าคุณมีป่าเฮ้ยอยา ปืนทำไมโหดจัง ยังไม่ออกครับไล่คีบอย่างเดียวผม โอ้โหไม่โดน คืออะไรครับเนี่ย พลังเวทอย่างเดียว <coughs> ผมว่าก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ เก่งใช้ได้เลย ถ้ามีเพื่อนคอยซับให้โอ้โหเรียบร้อยเก่งไม่เก่งแล้ว มันหลบในป่า ตายตาย ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าแจกไป ป้อมล่างเฮ้ย เอาเอาดีวะเอาดีวะ สู้ได้ไงมันสู้ป้อมได้ไง พี่เด็กไปจัดการมันดิ ผมไปจัดการปืนก่อน เด็กทีมไม่พร้อมไปก่อน โอ้ยป้อมผม ป้อมผม ป้อมผม ผมอยากใช้อันตีมากเลยตอนนี้แต่ผมจับไม่อยู่ ตัวเปลือง ผมหลบในป่าอะ โอ้ เฮ้ยคืออะไรเนี่ย ผมสู้ไม่ได้หรอครับสองตัวนี้ โอ้โหป้อมกลางไม่แตกเลยอยู่ตั้งเยอะ แทงตัวเดียวมันคุมอยู่หมดเลยอะ ปลาหมึกเนี่ย อ้าวของเกิดแล้ว โอเคผมไปช่วยกลางดีกว่า เราไปไล่คีบกัน คิดว่าจะไปช่วยกลาง แต่ว่าดูแล้วกลางโคตรโหดครับ เพื่อนเราโหดครับ ผมแย่คนเดียวสองแล้วอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ผมเพิ่งเพิ่งเคยเล่นเลยครับ เพราะว่า เอามาลองดูว่าความสามารถเขามีอะไรกันบ้างนะครับ
อือหือ หรือว่าอะไรเนี่ยยิงมัน
โลกิเป็นตัวที่น่ากลัวนะครับ โลกิเป็นตัวที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลยนะครับ โลกินี่ ถ้าเขาเกิดนี่โอ้โห บอกเลยนะครับว่า ไม่มีอะไร เท่าเทียม อันตีฮะ อันตี อันตี อื้อหือ อ๋อ อัน อันติมันต้องไอ้นั่นใช่ไหม อันติมันต้องไอ้ มันต้องอยู่เฉยๆใช่ป่ะ อันติ โอเคครับ ผมไม่รู้ครับ ผมเพิ่งเคยเล่นครับ ตัวนี้ ไอ้ยา ไอ้ยา ไม่ได้ เก็บปืนดีกว่ามั้งเพื่อน เก็บไว้เลยดีกว่า นี่จะ เมาแน่นอนเนี่ย โอ้ยมาก่อนมาก่อน เก็บ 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 เก็บครับ เก็บผมแน่บอกเลย เพื่อนมายัง มาแล้ว เรียบร้อยครับ อันติโคตรแรงบอกเลย ก็สำหรับท่านใดที่ ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากท่านใดที่เข้ามาใหม่ครับ ที่ ไม่ต้องการที่ต้องการจะชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็กด subscribe นะครับ รบกวนนะครับ กดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ โอ้โห เพื่อนโคตรโหด นะ เอาสิครับ ป้อมสิครับ อืม โอ้โห ฟินิกซ์จะโหดไปไหน แทงตายนั่นน่ะ โอ้ย หืม โอ้ผมจะตายแล้วครับ
โอ้ย
ไอ้แทงมาเลยแทง มาแทงมา มาดิ สามหนึ่งอะแทงเอาดิ แทงก็แทงเถอะวะ เฮ้ยหืม เพื่อนฝั่งนู้นไม่เห็นว่ะ ช่วยกัน โอ้โห ไล่กระรอกตัวเดียวเลย เร็วเด็ดมายังไง เรียบร้อย อืม ตายแล้วนี่ โอ้โห ตายแล้วนี่ อือหือ ไม่มี โอ้โห ผมนึกว่าไอ้สองตัวมันลงมาครับ งานเข้าแล้วครับ Facebook นี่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 กดแล้วครับ กดแล้วครับตอนนี้ ผมไม่สนครับ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ทุกอย่างครับ อ้าว แค่นี้เหรอครับ ง่ายจัง โอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ยังไม่เห็นเต็มที่เนาะความสามารถของน้ำแข็งเนาะ ก็วันหลังไว้ผมจะเล่นให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ผมจะลงคลิปใหม่ทุกวันนะครับ ทุกเย็นนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ